สบายดี สบายดีกันเมิดทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่ที่ช่องลี่สาวลาวล้องชานเนาะทุกคน มื้อนี้น้องลี่กะอยู่ที่สวนยางอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้น้องลี่มาสวนยางเนาะทุกคน แล้วก็มาบ่อนที่ไปขุดอ้นมื้อนั้นหั้นเนาะ แล้วมื้อนี้ก็เลยคิดออกว่าสิไปอัน ฮะ บ่แม่น แล้วมื้อนี้เฮากะสิพาทุกคนไปหาหน่อเนาะทุกคน คือเมื่อกี้นี้แบบมาสวนยางกับพ่อโคตร แล้วพ่อโคตรบอกว่าอยู่หั้นมีหน่อ ก็ละไปหาหน่อแม่ พ่อโคตรว่าแนวนี้เนาะ แล้วน้องลี่ก็เลยว่าคิดออกว่าสิไปหาหน่อเนาะ สิไปหาหน่อเมือ ถ้าได้หลายก็สิเอาไปขาย ถ้าได้น้อยก็สิเอาไปกินเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็ฮอดแม่น้ำสานแล้วเนาะ นี่ตอนนี้ก็ฮอดน้ำสานแล้วเนาะทุกคน เฮากำลังสิข้ามไปเนาะ เฮาไปขุดอ้นหั้นไปทางนั้นเนาะ ไปทางนั้น แต่ว่าเฮาสิไปอันนั้นหั้นแม่นไปทางนี้เนาะ มีทางขึ้นอยู่หั้น เดี๋ยวขอตัวข้ามน้ำสานแป๊บเนาะทุกคน ไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ฝั่งพุ้นเนาะทุกคน น้ำสานนี้ค่อนข้างว่าก็บ่ได้เลิกปานใดเนาะ ก็แบบเฮาก็ข้ามได้เนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ้นเนาะทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ข้ามมาได้แล้วเนาะ เมื่อกี้นี้เฮาอยู่ฟากนั้นเนาะทุกคน เฮาก็ข้ามมาฮอดแล้วเนาะ มากับดาราอีกแล้วได้มื้อนี้ <laughs> มากับน้องแพนเค้กเนาะ ไปหาสิขึ้นไปเลยเนาะทุกคน บ่ ถ้าถามว่าบ่อนนี้หั้นไกลจากเฮือนน้องลี่บ่ กะไกลเติบเนาะ ประมาณ ขี่รถมาก็ประมาณ 30 นาทีเนาะ คือบ่อนนี้หั้นเป็นบ่อนที่แต่กี้หั้นพ่อน้องลี่หั้นเฮ็ดไฮ่อยู่แถวนี้เนาะทุกคน หลังจากเฮ็ดไฮ่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนมาเฮ็ดสวนยางเนาะ แล้วก็เลยแบบ น้องลี่ก็เลยว่าค่อนข้างว่าลึงหน่อยนึงแถวนี้นะ แบบฮูหน่อยนึง คือมีหลายๆ คนมักเม้นมาว่า บ่ควรจูดป่าแนวนี้ มันบ่แม่นเด้อทุกคน คือบ่อนนี้หั้นมันที่จริงมันบ่ได้เป็นภู บ่อนที่เขาเจ้าอันจูดป่านี่นะ แล้วมันแบบเป็นดินส่วนบุคคลหั้นนะ เป็นดินส่วนของบุคคลละ แบบรัฐเพิ่นกะอนุญาตให้เฮ็ดได้ แต่เฮ็ดได้เฉพาะอันจำนวนหนึ่ง ถ้าสิให้ถางไปหลายเพิ่นก็บ่ให้ถางเนาะ มันเป็นดินส่วนบุคคล แล้วเพิ่นก็เลยแบบเฮ็ดได้ถางได้แบบน้อยหนึ่ง แต่รัฐเพิ่นก็จะมีแบบบ่อนที่เพิ่นอนุรักษ์บ่ให้อันคนเฮ็ดสิเนาะ มันก็จะเป็นแบบนั้นเนาะทุกคน สำหรับบ่อนที่อันเพิ่นถางแบบนี้กะถางได้เฮ็ดได้เนาะ บ่ฮู้ว่ามีบ่เนาะ เฮาลองมาซื่อๆ เลยนี่ มาแบบบ่ฮู้อีโน่อีเหน่
ไม่เห็นจักหน่อจักหน่อเลย
ตอนนี้ โอ้ ควายกินแหละ มีอยู่ติ แต่ควายต้องกินแหละ แม่นแท้
ให้เป็นหน่อกิน
ควายกินทุกคน เห็นวะ นี่ หน่อใหญ่วะ คือว่าบ่มีหน่อเว้ย คิดว่าสิมีซั่นดอก เออ ได้แค่ หน่ออันนี้มันบ่ค่อยคัก อู้ มี มี นี่ น้องแพนเค้กกำลังขุดอยู่ หน่อเบิ่ง เลาะเบิ่งหน่อก่อนเด้ แม่นละ มันมีหลายอยู่ทุกคน แต่ว่าควายกินหมด นี่ ตัวนี้นะ มันมีแท้ความจริงนะ แต่ควายกินหมดนะ นี่เค้ก อยู่นี่เด้ ตอนนี้เราได้พบหน่อแล้วเนาะทุกคน โอ้ ชุดนี้คือสิบ่ได้หลายติเนาะ เบิ่งก่อน
ได้หน่อยหนึ่งนี่แหละ
หาเบิ่งก่อน คือสิพอกินอยู่ดอก
พอแกงกินแลง
หน่อน้อย
เฮาเมือเฮาบ่ได้หลาย เฮาไปซอกหาบ่อนเก่าบ่ นี่ นี่หน่อนะนี่ นี่แปะตีน
นี่ทุกคน มันแบบ ตัวใดที่มันเอาง่ายขนาดควายงัวก็จะกินหมดเนาะเพราะว่าอยู่บ้านนี้มันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้เนาะ
นี่นอนแล้วนี่ นี่
นี่วะ
นี่ นี่น่ะ
นี่วะโอ้ อู้หน่อยใหญ่ ใหญ่ขนาด
เขี่ยเบิ่งแม่มันเป็นขาวๆ
นี่นอนนี่อีก นี่ทุกคน โอ้ ได้อยู่
พอกินแรง
นี่ทุกคน นี่
อ๋อ หน่อใหญ่แท้
หน่อบุงามเลย
นี่หน่อนี่ก็เป็นแล้วบ่
อู้เด้
ป้า เตี้ยของเฮา
นี่ทุกคน เราไปเบิ่งซุปนั้น
สมใจ
โอ้ คน นี่ โอ้ลายอยู่ลายอยู่เด้อ
เฮาก็ง่วงตัวข่อยบ่กินหลายปานใด
ตัวมันเจียวตัวมันกินไม่ได้อ่ะ
มันขากระต่อไม้ติ
นี่ โอ้มีแต่นอนอ่อน
เอาไม้ออก หาเลาะไปเลาะมา ก็พอแกงอยู่เนาะ ได้แต่หน่อใหญ่เด้
นี่ทุกคนค่ะมาเจอหน่อใหญ่ทุกคน นี่ ว้า ตุ่มนี้มีหลายทุกคน คุณนะ โอ
ป้า
้
กรอบกรอบกรอบไปเลย
คุณนะ ทุกคน ยังมีอีกยังมีอยู่นี่อีกได้นี่ อุ้ย โอ้ตัวนี้ซับอันนั้นซับนี่ ได้เนินเดียว
นี่อีกหน่อหนึ่ง
นี่ทุกคนตอนนี้ทำมาเจอหน่อใหญ่ทุกคน นี่ อีก หักเอาเลยซะนี่ นะ นะ คน
เลื่อมตาเด้
โอ้นอนี้คือสิใหญ่แต่คือสิเอายาก
ไป
นี่ทุกคน เห็นบ่นี่ มีตัวน้อยใหญ่ๆ ไป ซอกอีกก่อน
เอา
ป้าทุกคนตอนนี้เราเจอหน่อใหญ่ นี่ ให้น้องแพนเค้กขุด นี่ เอามาทึกซวงข่วยมันยังว่าทันมากินเนาะ <coughs> ยังมีอีกยังมีอีกทุกคนนี่ งัดงัดงัด คุณน่ะ
ป้าหน่อนี้
นี่อยู่นี่อีก อยู่หันแล้วก็อยู่นี่อีกทุกคน คุณน่ะ งัดด้านนี้ไป งัดด้านนี้นะไป มา นี่ <laughs> นี่อยู่หันอีกในนี้เด้ นี่ ดึงเอาเลยตัวนั้นก็ได้ ตอนนี้อากาศร้อนหลายเนาะทุกคน ประมาณ5 โมง แต่5 โมงยามนี้มันฮ้อนฮ้อนแล้วก็แดดแห้งอีกเนาะ ตอนนี้นอกเขาก็ได้หลายเติบแล้วเนาะทุกคน มาทำอีกคิดว่าสิบ่ได้ โอ้เค้กเค้กนี่ป้าทุกคน คุณน่ะ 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 นี่อีก เอาขุดเบิ่ง ซับบ่ถึกโน่อันนั้นน่ะ นี่ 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 ป้าทุกคน คุณน่ะ ตอนนี้อากาศร้อนหลาย โอ้เค้กเค้กพี่น่ะ ป้าทุกคน บักหลาย
ตอนที่หนึ่งไอ้ลี่ว่า
นี่
บ่มี
นี่ นี่ นี่ป้า ขุดขุดขุดเขาเอาเสียมมาแต่ไอเดียวเนาะทุกคน เพราะว่ามีแต่ไอเดียว เดี๋ยวขอตัวหาหน่อก่อนเนาะทุกคน หน่อหลายแหงฟ้าวหาแล้วก็ฟ้าวเมื่อเนาะย่านคนฮู้ผัดว่าบ่แม่นเนาะ <laughs> มันฮ้อน นี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็หาได้จนเต็มกระตาแล้วเนาะทุกคนนี่ มีแต่หน่อใหญ่ๆเลย ตอนนี้เฮาก็เลาะควาย อันนั้นแล้วเนาะ เลาะควายเมิดแล้วเนาะเฮาก็สิพากันเมื่อเลย เพราะว่าน้องแพนเค้กกะ ฮ้อนละเมื่อยละ เฮาก็สิพากันเมื่อเลยเนาะ บรรยากาศกำลังดีได้ซ้ำนี้เนาะเค้กเนาะ บ่ฮ้อนแล้วเนาะ ซุ่มนี้ห้าแล้วปะ ซุ่มนี้ ฮะ ห้าแล้วสิบ่
แต่แถวอันใกล้ที่สุดกกไม้ง่ายๆ
โอ้ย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  โอ้ย หน่อเต็มโพดตก มีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะทุกคนสุดนี่นะ
หน่อแต่ซ้ำนี้
หน่อใหญ่กว่าอันตัวที่เฮาอัน นั้นอีกไปหาอยู่อันกับน้องบอลหันอีกเนาะโอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน เพราะว่าเฮากะสิพากันเมื่อแล้วเนาะเพราะว่ามันค่ำละ โอเค ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลี่สาวลาวล้องชานเด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย <laughs> เมื่อยปะเค้ก
เมื่อย
เนาะเมื่อยเนาะฮ้อนเฮามาสวยโพด ไปเฮาก็สิพากันเมื่อเลยเนาะทุกคน
จนทำมา5 โมง
นี่นี่นี่ นี่น่ะ เออ เอาเลย โอ้ว่าสิเมื่อละเจอเนาะ คุณนะ เอา โอเค บายบายทุกคน ไปแท้แล้วเด้อบัดนี้
ออนไปที่เปียก
<laughs> บายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ